นี่ครับ เห็นแล้วครับผมตัวพังแงบครับพี่น้องครับผม ว้า สวัสดีอีกมือครับพี่น้องครับผม ก็สวัสดีครับมือนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องครับผมพาไปใส่แงบกบครับพี่น้องครับกับใส่บ่วงหนูนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับผมแล้วก็ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับผมว่าจีบานมานครับมือนี้ครับผมไปเบิ่งกันครับ ครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับผม <laughs> ค่ำมืดปืดตาพอดีครับพี่น้องครับผมโอ้ยครับ เฮียปลาหมอครับพี่น้องครับผมเฮียกบครับกับใส่บ่วงน้ำครับพี่น้องครับผมหมายที่เขาเบิ่งไว้เมื่อวานนี่ครับพี่น้องครับผมคุณครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับครับเฮียปลาเฮาครับ ใส่แล้วสองหลังนะครับผมแล้วก็ใส่บ่วงประมาณแปดหลังนะครับผมใส่แล้วละครับเดี๋ยวมาใส่บ่วงหมองนี้กันครับพี่น้องครับผมว่าจิหมานบ่หมานครับพี่น้องครับ ผมบรรยากาศโอ้ตะเวนตกดินนะครับพี่น้องค่ำมืดปืดตาละครับโอ้ครับผม หาอยู่หากินครับพี่น้องครับผมไม้ในเฮาใส่หมู่บ้านนี่ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปใส่บ่วงกันก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวติคำครับพี่น้องครับผมครับบ่วงเหลือจากหลังเนาะครับผมใส่เบิดเลยครับผมยังอยู่สี่หลังครับพี่น้องใส่บ่วงกันครับผมครับผมไม้เฮาครับโอ้ควายหนูหลายครับพี่น้องคุณเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมว่าจะมีทางบ่ครับโอ้นี่ครับใส่น้ำมันนี่แหละครับผมขออนุญาตใส่บ่วงก่อนครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับผมคุณครับผมตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเช้าแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับผมเพราะว่ามาสายแล้วกบมันออกครับพี่น้องครับกบพังเงียบออกครับก็เลยมาเช้าแหน่จักหน่อยครับผม เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าพยายามแต่เช้าๆครับพี่น้องพยายามแต่เช้าๆมันจังบ่ออกครับผมก็เลยมาเบิ่งครับเอาครับผมมาเบิ่งน้ำกันครับหมานบ่หมานครับผมหลังแรกครับพี่น้องโอ้หลังแรกบ่มีหยังเลยครับผมมีแต่บักหอยครับพี่น้องครับผมเอาบ่เป็นหยังครับ ครับผมปลาหมอกะยังบ่ตายครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้องครับผม หลังที่สองกะใส่บ่ไกลกัน ใส่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เอาวางไว้ก่อนครับ หลังที่สองบ่มีกบบ่อยู่นี่ กบมีบ่น้อกบ คือมิดแท้พี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตามีแท้พี่น้อง บ่มีอีดิพี่น้องเอ้ยบ่มีกบอยู่นี่ แถวนี้บ่มีกบพี่น้อง โอ้ หรือเอาไปใส่ผุนเบิดครับ บ่มีกบเลยครับพี่น้องครับผม ครับ มิดกีรีครับพี่น้อง พยายามบ่วงหนูครับพี่น้องครับผมบัดนี้ปูออกเลยครับ เขาเจ้ามา ยิ่งหนูนะครับผมย่านเขาเจ้า เอาไปนะครับผม มาครับผมมา นี่ครับ เออนะครับ บ่วงหนูครับพี่น้องครับผม หลังแรก บ่ถือครับพี่น้องครับผม โอ้หมานมาเนาะครับผม เบื้องหลังที่สองครับ มิดคือกันครับพี่น้องครับผมโอ้หลังที่สองครับมิดคือกันครับนี่ครับ ครับผม ทางหนูครับนี่ เป็นสระบัวครับพี่น้องครับผม สระป่าบัวนะครับ ครับผม หลังสองก็ว่าถือครับพี่น้องครับผม หลังที่สามครับพี่น้องครับผม หลังที่สาม บ่ถือคือกันครับ บ่ถือก็เก็บครับพี่น้อง เก็บเมื่อบาทครับ หลังที่สี่ครับผม บ่ถือครับผม ใส่หาหลังอยู่นี่ เบื้องหลังที่หาครับ หลังที่หาก็บ่ถือครับผม โอ้หนูหายากครับพี่น้อง หนูหายากก็กบครับผม ทางนี้หนูอึดครับพี่น้องครับผมหนูบ่ค่อยมีครับพี่น้อง หนูบ่ค่อยมีครับ ทางนี้หนูบ่หลายครับผม ครับผม เบิ่งนี่อีกสามหลังครับ ไปเบิ่ง น้ำกันครับผม หนูก็เจ้ายิ่งเอาเบิดครับพี่น้อง หายากครับหนู โอ้ โอ้นี่ครับบ่แลนเลยครับผม บ่แลนบ่ชนหยังเลย ครับหนึ่งสองสาม มิดที่ดีครับผม มาเป็นจุจีฟังลำ <laughs> โอ้ย หายากแท้หนูเนื้อ พามาเบิ่งบ่วงหนูครับผม ไม้ที่เราเห็นไว้นะครับ พามาเบิ่งครับผมว่า <laughs> ถือว่าถือครับพี่น้องครับผม บ่วงหนู บ่ค่อยหมานปานใดเด้ครับพี่น้อง <laughs> ถ้าถือนี่แปลว่าหมานสุดๆเลยครับ ครับผม มาเบิ่งนำกันครับ จ้าสิหมานบ่หมานครับพี่น้อง โอ้นี่ครับผม มิดอิมชิมครับผม นี่อยู่สี่หลังนะครับ อืม ครับโอ้หอยกัดหญ้าไม่ไหมครับพี่น้อง บ่แลนเลยครับผม หนูบ่แลนครับ แต่กลับก็ยังบ่บ่ลั่นครับผมกลับผู้ใด กลับหนูผู้ใดน้อนี่ ครับหนูก็เจ้าครับ <laughs> ใส่น้ำกันเลย ครับผม หนูหนูมันบ่ออกครับ ออกยากครับ แค่นี้สี่หลังเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่พี่น้อง ใส่จุ่มกันไว้เลย ใส่จุ่มกันไว้ บ่ถือจักหลังพี่น้องเอ้ย ไปครับผม บ่หมานครับ พยายามจุ่มกบ <laughs> ต่อครับพี่น้อง ครับ พยายามเงียบกบต่อครับพี่น้องครับผม ใส่หนูบ่หมานนะครับ มาครับผม บรรยากาศตะเวนกำลังขึ้นยามเช้าๆครับพี่น้องครับบรรยากาศอู้ทงนาสวยงามครับพี่น้องครับผม วิวบรรยากาศครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับพี่น้อง ครับผมมายามเงียบกบคือเก่าครับพี่น้องครับผม ครับ มาลุ้นนำกันครับผมว่าจิมานบ่หมานครับผม หลังนี้นะครับผมที่ถือมือคืนนี้นะครับผม ถือตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยบ่เอาครับพี่น้องครับผมเพราะว่า ไม่อยากใส่ไม้นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมว่าหมานบ่หมานครับผม อ้าวมาเบิ่งกันครับ อู้สองตัวครับพี่น้องครับผม ครับผมสองตัวครับครับ อ้าวครับผมหลังแหลกแหกหมานครับพี่น้องครับผม ถือสองตัวเลยครับพี่น้องครับ อู้มันหมานครับพี่น้องครับ ครับผม มันหมานครับพี่น้องครับโอ้ ตอนแรกถือตัวหนึ่งครับผมบ่เอาออกนะครับผมเพราะว่า อยากให้ ถือได้หลายตัวครับ <laughs> ถือตัวหนึ่งบ่ต้องเอาออกนะครับผม ถือแต่หัวคำครับ ก็เลยบ่ออกก็เลย ให้คนหามูครับผม ไปครับผมยามอีกหลังครับพี่น้องครับ ครับผม หลังหนึ่งอยู่ทางพูนครับนะครับ มาเบิ่งกันครับผมว่าจิมานบ่มานเนาะครับผม ใส่ริม หนองน้ำนะครับผม นานี่ก็เป็นนาแล้งครับพี่น้อง น้ำในไหนาก็เริ่มเบิดแล้วครับ กบ ก็เริ่มที่ลงมาทางนี้ครับผม กบนะครับผม ครับ โอ้มีห้อยอยู่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับผมห้อยครับ ห้อยตีนกบครับผม นี่ ห้อยเพิ่นขึ้นมาครับ มาเบิ่งกันครับผมว่าที่มานว่ามานครับผม โอ้ เขาได้วะเนาะกบ โอ้พังแงบออกครับพี่น้องครับผม โอ้ พังแงบออกอีกครับนี่ครับ โอ้นี่ครับผมพังแงบออกเรียบร้อยครับ โอ้ตัวสีได้ครับผม ตัวใหญ่ครับ พังแงบออกครับพี่น้องครับผม โอ้เสียดาย แง้มไหนกับพังแต่แงบออก โอ้ เสียดายเด้ พังแงบออกครับพี่น้อง โอ้ไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม <laughs> ตัวหลุดกระลุดครับ ตัวถือกระถือครับผม ชมวิวบรรยากาศไปน้ำกันครับ ท้องไร่ท้องนาเฮา โอ้สวยงามครับผม วิวบรรยากาศ หน้าหนาวครับหน้าแล้งนะครับพี่น้อง กติประมาณนี้นะครับผม ตะเว้นขึ้นครับ ไปเบิ่งอีกหลังครับพี่น้องครับผม หลังหนึ่งครับ ยังอยู่สี่หลัง ครับผมมาเบิ่งอีกหลังครับพี่น้องครับ ครับผม มีห้อยอยู่บนนอกโอ้ โอ้ ครับผม ไม่อยู่เนาะโอ้เกือบออกครับพี่น้องครับผม ครับเกือบออก ครับผมเห็นแล้วครับผมโตพังแงบออกครับ ติดแงบข้าแงบเลยครับผม ติดข้าแงบเลย โอ้ ตัวน้อยก็ออกได้เด้ครับผมแงบ ตัวบ่ใหญ่ปานไหนดอก ติดข้าแงบเลย จังบ่ <laughs> ครับ เห็นแล้วครับผมตัวพังแงบครับพี่น้องครับผม เก่งขนาดครับ เห็นแต่หัวออกมา จังบ่บัดนี้ อืม งัดดีหลาย ติดได้ครับพี่น้องบัดนี้ ไปเข้าไป เออ เป็นที่พังแงบออกครับพี่น้อง เออ ตัวน้อยกับพังได้เด้ครับ <laughs> ตัวใหญ่กับพัง แงบได้คือกัน ครับผมเอา ไปเบิ่งอีกหลังครับพี่น้องครับผมฟังทั้งนี้ครับ <coughs> เอาครับผม ก็ยามเบิดแล้วครับพี่น้องครับผมอีกหลังนึงก็พังแงบออกคือกันครับพี่น้องครับนี่ครับผม นี่ครับผมได้ตัวใหญ่ตัวนึงครับพี่น้องครับผม พอดีลืมกดกล้องนะครับหนึ่งหันครับผม พังแงบออกเปิดออกเลยครับผมแงบอีกหลังนึงนะครับหลังสุดท้ายครับ พังแงบออกเลย นี่ก็ ยังตัวใหญ่ตัวนี้ครับแล้วก็ เบิดละครับผม ก็ได้เอากลับบ้านนะครับผม หาอยู่หากินวิถีชนบทครับพี่น้องครับผมบ่หากับบ่ได้กินเนาะครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณในไลฟ์ครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมกับวิวบรรยากาศท้องทุ่งนางามๆครับพี่น้องครับผม ผู้ใดคิดฮอดบ้านนะครับ เบิ่งท้องให้ท้องหน้าครับพี่น้องครับผม ฮอดเขาฤดูแล้งแล้วนะครับผมเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำขึ้นเล่าแล้วนะครับพี่น้องครับผมกับนี่ครับผมวิวบรรยากาศสวยๆครับ ตะเว้นกับกำลังแย่งตาครับพี่น้องครับผม ซื้อซื้อตาผู้ดีเป๊ะเลย <laughs> ครับ แต่ได้สี่แต้มนะครับพี่น้องครับผม เดือนสองแต้มนะครับผมแล้วก็อีกทางนี้สองแต้มนะครับนอกนั้นก็ พังแงบออกเบิดครับพี่น้องครับผม <laughs> พังแงบออกเบิดเลยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม